ลัว
ไม่ได้กลัวตัวแม่บ้านแต่กลัวแฟนแม่บ้านนี่แหละ
มันอยู่ในโหมดเกรงใจ เธอจะมาเอาบูฉันได้ยังไง เป็นซิวไม่มีบูเนี่ยนะ
แบบดีพลัส
ระวังโดนจับ
ให้ทำ
อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ให้ทอมทักไปคุยเพื่อ
หมวย
น้องคนนี้นี่
มากลับมา
โอ้โห ฟันชอบฟันเรา
เฮ้ยกูสับอะไรเนี่ย
อ๋อโดนแทงอ่ะ คุณเลดี้ไซเอ็กเขา
ไม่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 
เลิศ
แทงเรา
ไม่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 
เฮ้ยอย่าทำเรา
อย่าทำฉันโอเค
อุ้ยมันลากกลับอ่ะ
อุ้ย
อุ้
สวยสวยงามมากค่ะเพื่อน
ยรอด
เอาไฟเตอร์เดียหัวแดงอะ
ไม่เป็นไรเรา มีคนกลางแบก
เฮ้ย
แบกอะไรตะกี้เพิ่งแพ้มันรัว
มีคนกลางแบกด้วย เอาละค่ะวันนี้นะคะปออยู่กับพี่แนน frozenkiss นะคะแล้วก็หมวยซุยดะอุอิแล้วก็ เอสสจูปี้เจี๊ยบค่ะแล้วก็น้องทอมนะคะ อินิกตัสนะคะ King of Gamer อ่ะขายของขายของ
ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องฝากอะไรไหม
ชื่อทอมนะครับ ชื่อทอมนะครับโสดนะครับไม่ใช่
เอ้ย
ขายผิดทาง
ชอบเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ๆมา
แหมลุย
ไป ลุยลุย
อ้าว
เอ
เป็นคนไทยหัวใจแครี่อีก
ครับ
า
แล้วนะฮะตอนนี้
พี่หมอซะด้วย ได้ข่าวแม่บ้านอยากได้แฟนเป็นหมอด้วยดีช่วงเนี้ย
เฮ้ย
ป่วยอะตอนเนี้ยอยู่ดีๆก็ป่วย
เกมเมอร์มันไม่ค่อยเร้าใจ
ต้องมาหาที่โรงพยาบาลแล้ว ทอมก็เล่นเกมนะ
มันเริ่มไหนเจี๊ยบ
มันเริ่มบูนะ
โอเค
เมด
ได้ข่าวว่า ทอมเพิ่ง โดนเทมาใช่ไหมคะ
เฮ้ย
นิดนึงครับ
เฮ้ย
สาวที่ไหนเท
เอ้ยมีคนหิว
สาวที่ไหนเทค่ายากนะเนี่ยมันสีอ่ะมันเอาตัวมาถูๆอ่ะ ปอไม่มีมานาว่ะ ทอมโดนสาวที่ไหนเทมาซบตักพวกเราก็ได้นะ
แต่ละคนแต่ละคนนี่เหมือนรู้สึกว่าแต่ละคนเป็นแม่บ้านไม่ใช่เหรอครับ
กลับบ้านแบบนะเจ็บ
เป็นแม่บ้านกลัวเปล่า
เออกลัวเปล่าเฮ้ย
ถามปอยก่อน กลัวกลัวเปล่า
ทำปอยปะ
ถามหมวยแล้วกัน
ถามปอยก่อน
กลัวหรือเปล่าคืออะไรวะ
เฮ้ยมันไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวตัวแม่บ้านแต่กลัวแฟนแม่บ้านนี่แหละ
มันอยู่ในโหมดเกรงใจ ทอมจะไปเลือกตั้งปะเนี่ย
ดูเราขึ้นเลยนะ
แกฉันต้องโดนจับแน่
น่าจะเลือกครับ
เลือกพรรคไหนคะ
เฮ้ยอย่าถามดิ
เอ้ยอยากรู้
ตาลำอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าตอนนี้เรามีพักในใจแล้วนะ
ฟัก
กำลังจะเล่นเลย พรรคอะไรหมวย
ๆพักอะไร
พักที่จะล้อม
ไปไม่ถูกเลยนิ่งเลย
แต่ตอนนี้เพื่อนๆ
ฮะ
เพื่อนๆป้อมบนโดน
เราอยากจะพักรบก่อน
เดี๋ยวพึ่งเอ้ยมันมาว่ะเพื่อน เฮ้ยอย่างเอาว่ะ
อ๋อ อย่างโหด
เล่นโหดอย่างนี้
โอ๊ยอะไรอ่ะนี่
สกิลมั่วๆ
เล่นโหดอย่างนี้มาสอนที่บ้านหน่อยดิ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
บ้านอยู่ไหนอะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะต้องแก้
เขาเต้นนะ
แกกลัวโดนลัดลงจากไข่
ทำไมมันวุ่นวายจังเลย
เดี๋ยวเอาดูกัน ข้างล่างระวังเด้อ เฮ้ยไม่มีทำไมวะหนึ่งตัววะ ข้างบนระวังนะครับ
ไม่ได้
เฮ้ยได้ค่ะได้ค่ะอยู่เฮ้ยเจ๊ต้องนะขอนะ
อ่ะตัวนึงตัวนึง
มาแล้วเอง จะกระไรปะ
ได้ได้
ไม่น่าไหวนะ ดูดมาเลยดูดเผื่อ
เอ๊ะตายปะเฮ้ยรอดวะ
เอื้อ ได้ค่ะอยู่วันเดอร์น่าจะวิ่งมาหาปอยแน่เลยอ่ะ
วันเดอร์มันขึ้นไปละ
เอื้อ น้องเจี๊ยบสู้เขา
ทำก็วาร์ปไปรีอยู่
วันเดอร์มันขึ้นไปนะ
โอเค
ข้างบนโอ้ยสงสารจัง
บนกันไหวไหมอ่ะ
เธอจะมาเอาบูฉันได้ยังไง เป็นสิวไม่มีบูเนี่ยนะ โอเซนคิด
เดี๋ยวเราไปตายให้แล้วปอยไปฆ่าศัตรูคนนั้นเพื่อชิงบูโอเคปะ
เดี๋ยว ได้เหรอวะ ไม่เอา
เออ
เปิดมังกรไหวปะวะเอ๊ะมีอันนี้นะ
ไหว
ซ่อมได้ตีป้อมไปเลยตีป้อมไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อน
ฟรี ได้มาแล้วปอยยังสบายอยู่นะ ถ้าเขามาต้องบอกก่อนนะเนี่ย เอ๊ะอาจจะได้เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วว่าเจ๊
ต้องช่วยกลางกลางเลย
ได้แล้ว
ไป
โอเคไปดีมา
ข้างล่างเป็นไงบ้างไหว สบายไหม
น่าจะแตกละ
<laughs> อะไรแตก
เพราะแกดูมันเหลือเกาะ
ป้อม
ป้อมดิป้อมดิ
เขาหรือเรา
ป้อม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 
มีอะไร
ฮะ
ชีวิตเรามันเศร้าเนาะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว
ทำไม
เขาไม่ค่อยสนใจเลยเศร้าอ่ะสนแต่เจ๊
ไม่
ฮะ
เป็นไรทำกันทำกัน
เออ
ทำหนีตายอยู่ทำหนีตายอยู่
อุ้ยล่างเยอะมากจ้า ทอมลองทักไปคุยกับฝั่งนู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยทอมระวัง
แบบดีพลัส
ระวังโดนจับ
ให้ทัก
อะไรอย่างเงี้ยปะ
ให้ทอมทักไปคุยเพื่อ
มวย
อุ้ยแรงมากแรงมากแรงมาก
ทั้งหมวยทั้งเจ๊เลยชอบแย่งบัฟกูเนี่ย
ให้ทอมทักไปคุยเพื่อที่เขาจะได้หยุดพิมพ์แล้วเราก็จะฆ่าเขา
เออ นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ก็ยิ่งเฉยๆอ่ะ
สวยแรงจังเลยอ่ะ
ตัวมันแรงเวอร์เลยเจ๊
อืม
ไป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 
มาจ้า
ทำไมฉันตีโจ๊กเกอร์ไม่เจ็บเลยวะ
แตกไป ถังแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างล่างเพื่อน
ที่ข้างล่างคีบเยอะมากข้างล่างคีบเยอะมาก
มากี่เดียวจัง
ทุกคนดูรู้นะว่าอยากได้คีบอะ <laughs> วิ่งลงล่างกันหมดเลย
ทุกคนดูแบบหิวมากมันฝูงซอมบี้
รวย วิ่ง ทำวิ่งทำวิ่ง
เจี๊ยบแกลากคองเหรอ
อยากปะ
เจี๊ยบจะลาก
จะเอา
เอ๊ะได้
คองเหรอ
เปล่า
คลิปแล้ว
ตีขำ
เดี๋ยวเราพยายาม
เดี๋ยว
ทำป้อมบนก็ดีนะ
Okay.
ได้ได้ได้
ได้ป้อมบนก่อนเดี๋ยวได้มังกรตีแล้ว
ได้ได้ได้
นาครอสอยู่ข้างบนจ้า
แล้ว เมื่อไหร่พวกเราจะได้ใจเธออะ
ได้ไปนานแล้วอ่ะ
อุ้ย
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
โปโปเหมือนกันนะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเรานี่ให้เอง
สงสัยต้องบวกก่อนแล้วนะ
โอ้ยแกมันอันติใส่ฉันคืนอ่ะ
วันเดอร์มาว่ะเพื่อน
แตกไปดิ
อุ้ยพวกเพื่อนเราแม่งโคตรโหดเลย
โอ้โห
คิวสองเจ็ดห้า
ทีมงานคุณภาพ
คุณภาพสุดๆอ้าวไปไม่ได้
ชุบ
ฉันไม่อยู่ในเหตุการณ์นะแก
ไปกลาง
หมวยไปไหน
<laughs> ไปกลับบ้าน
ทีมงานคุณรูป
หืม
อืม
<laughs> ไม่ได้หรอ
มุกมากไปนะ
ไม่ได้
เออ
<laughs> มุกมุกแบบเจมากอะ กลับไปกลับก่อน เก็บออบเจกต์สักอย่าง
ตัดออกนะปอยตัดออกตัดออก
ไม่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 
เรา เราไม่เล่นเราต้องไม่เล่นมุกแบบนี้
<laughs>
เอาของแม่ทุกคน
ไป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 
เจเจป้อมขวาเจป้อมขวา
น่าจะโดนคองทุบตายแป๊บนึงนะ
ค่ะ <laughs>
เฮ้ยนาครอดมานาครอดมันหิวฉันมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อนๆ
ไปทำเจผม
น้องคนนี้นี่
กลับมา
โอ้ โหฟันชอบฟันเรา
เฮ้ยกูสับอะไรเนี่ย
อ๋อโดนแทงอ่ะคุณเลดี้ไซเอ็กเขาแทง
ไม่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 
เลิศ
เรา
ไม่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 
เฮ้ยอย่าทำเรา
อย่าทำฉันโอเค
อุ้ยมันลากกลับอ่ะ
อุ้ย
อุ้
สวยสวยงามมากค่ะเพื่อน
ยรอด เกือบตาย ไอ้ห่า แต่ถ้าเกิดจะตายอะเราขอตายบนตักทอมนะ
ๆ
อุ้ยได
ตาย้ตาย
ใกล้ก็
ตอบ
จะจีบ
ดีใจ
บนเข่า
ไงดี
ยันเกมจบ
บนอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ตอบไงดี
ยิงไม่หยุดเลย
คลิปนี้ออกปุ๊บพี่ทามเดินมากระทืบ
ถึงว่าไม่กล้าเล่นด้วย
เฮ้ย
เรามีเบื้องหลังว่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรคนของเรามันใจกว้างนะเจี๊ยบเนาะ
ใช่
อยากฆ่านาคอสอะ
พ่อบ้านใจกว้าง
เพราะมันใจ
แต่ถ้าเขาทำ
อยากอันติสนะ
กว้าง
บ้างเรา
ถ้าดึงโดนนะ
ถ้าเราทำบ้างเราใจกว้างก็พอ
ไม่กว้างบอกเลยว่าไม่กว้าง
โอ้ <laughs> เอ๊ะทำไมเสียงเปลี่ยนล่ะเนาะคนนี้ นาคอส
เฮ้ย
ดักเขา ดักเขา
ไม่
หนึ่งจุดหนึ่งจุด skill หนึ่ง
มันเป็นแผน
โอ้ยไปไหนนาคอสกลับมา
ไง
เนี่ยตั้งใจให้ปอยได้คิวอะไรจริงๆอ่ะไม่ได้
เออนี่แหละมันรู้ใจ
นั่นแหละก็ตั้งใจให้กันอ่ะ
เฮ้ย
เออ มามามา
อุ้ยเจ็บเด้อ เจ็บอยู่เด้อ
ตีคุณภาพจังอะกดกับตีอื่นนี่แบบแพ้รัวๆเลยกดกับตีนี่ชนะ
ก็เล่นกับทอมก็ต้องใช้ใจเล่นปะวะ
นอ
มันก็ต้องตั้งใจ
เออต้องตั้งใจ
อ๋ออ๋อ
เออมันก็ตั้งตั้งใจอะดูรู้เลยแพ้แม่บ้านแพ้มาสองเกมอะแต่ตอนนี้ตั้งใจใหญ่เลยอะหมวยอย่าหมวยหมวยหมวย
หน่อย
ทำไมอ่ะ
อย่าหมวย
โอ้โห
โอ้
ทำ
มาก
ภารกิจนี้เงียบกริบ
ต่อหน้าฉัน
เงียบกริบ
หมวยอย่าเดินอย่าง
คือ
เฮ้ยเดี๋ยวโซนมังกรกันอะต้องโซนมังกร
นั้น
เดี๋ยวต้องเคลียร์กลาง
มันไม่ทันแล้วแก
กล้ามากตรงใจ
เดี๋ยว
มันไม่เอา
ชัด
หมวยต้องบอกว่ามันเวทมันเวท
มังกร
ๆเฮ้ยช่วยหมวยก่อนบูที่เสียไป
เฮ้ยแก
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยไปหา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 ย
เฮ้ยเพื่อนรอก่อนเพื่อน
เอาแล้ว
เอาไปหายไปหายไปหาย
รอด้วยอยากอยู่ในไฟ
ชอบได้อย่างไร
โอ้ยเกือบตาย
ได้หมดได้หมดอย่างนี้ได้หมดได้หมด
ไปเกินไปอ่ะ
จบได้จบได้
เอ้ยเอ้ยติดคือ
จะไวไปเหรอ
หาเดือตั้งนานติดคือ
เราเอาคลองไหม
คือออก
แต่ติด
เราเอาคลองไหม
ออกออกไป
แต่ติดคืออะยังเลิกได้นะแต่ติดทอมเนี่ยเลิกไม่ได้จริงๆ
เอามา จะจบไหมจะจบไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตีบ้านแล้วดีกว่า
ตีได้
เอาคลองไหม
ยังจะเอาคองอีกเหรอวะ
ข้ามไปก่อนโอ้โหไม่ได้ข้าม
เอ้า
โอ้ จบแล้ว
มีคนไม่ได้เข้ารูปปะคนหนึ่งหายไป
เย้
มีคนไม่ได้อยู่ในฉาก
เฮ้ยคนสวยไม่ต้องอยู่ในรูปก็ได้แต่อยู่ในใจทอมมาได้นะ
อันนั้นน่ะอยู่นานแล้วก็อยู่ในรูปบ้าง
เล่นไม่เลิกเลยอ่ะ
แล้วจบเกมจะเลิกเล่นยังจึงจะคงจีบต่อ
ทุกคนถ้าสมมติคลิปหน้าปอยมาอัด Q&A บอกโสดนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจ
เกลียดอ่ะ เออ ขอบคุณมากนะคะทุกคนคลิปนี้ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวปอจะติด อะไรวะช่องทางการติดตามเพื่อนๆไว้ท้ายคลิปนะคะขอบคุณมากนะคะ เย
ข้อบคุณค่ะ